ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลของมันเสมอผู้หญิงคนนี้เป็นใครน้องสาวเวงอะการแต่งงานของเราต้องเีความลับห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดน,น,นี่คิดไรลามกอยู่ปะเนี่ยเอาเถอะนอ่ะแค่ฉันได้แต่งงานได้กับเขาเนี่ยฉันก็เหมือนกับถูกหวยแล้วนะเว้ยแกแล้วได้กันยัง <c oughs> ถ้าเทียนปฏิเสธพี่เท็ดก็กอดเก้าอี้ตัวเองดีๆแล้วกันแล้วพนันได้เลยเทียนจะต้องยอมแพ้พี่อยู่ดีต่อไปเนี้ยจะเล่นบทผู้ช่วยแล้วก็บทเมียของพี่เทียนให้สมบทบาทเลยนะคะฉันเคยเชื่อเสมอว่าเธอมีความซับซ้อนน้อยที่สุดแต่ทำไมกลายเป็นว่าฉันเดาใจเธอยากขึ้นเรื่อยๆฉันจะทำให้เธอรู้ว่าเธอคิดผิดที่กล้าต่อกรคนอย่างฉัน ไม่จะตกหลุมรักเมื่อสักทีอะฮะจีบจนเหนื่อยแล้วนะรู้เปล่า